ซื้อทุกเดือน
ครับ
เอาไปขายบ่ครับ
เอาไปขายอยู่ตลาด
โอ้ ซื้อเหมาเพิ่นจั่งใดนี่
อันหน่วยใหญ่ก็ เจ็ดบาทคันนั้นบักพร้าวธรรมดาก็สิบบาท
โอ้
อันใหญ่นะผมสิเฮ็ดแต่บักพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมข้าวเผาเนาะ
ครับผมบ่ค่อยได้เผาดอก ผมเอาไปขายสดเลย
โอ้ สดขายสดเลยขายสดเลยก็แซ่บแหล้ว นี่ แล้วเบิ่งจั่งใดครับมันแก่บ่แก่นี่
มัน
เบิ่งแนวใด เบิ่ง
มันดูมันเจาะ
เบิ่งแซงมันบ่
ยังอยู่ เนื้อพอดี
เนื้อพอดีบ่ครับ ไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งแนวใด ผมเบิ่งบ่รู้เดะ
เบิ่งเบิ่งเปลือก เปลือกนี่มัน
เบิ่งทางล่างเวลาว่าเวลาเราแนมทางล่างแหมก่อนเราสิต่อยแหม
นี่ แล้วก็จับน้ำหนักเออแนมข้างล่างแนมตัวเทิง
แนมเบิ่งแนวใด
แนมเบิ่งตัวข้างๆมัน ข้างๆมัน เบิ่งเพราะว่าผมที่จำได้เพราะว่าผมมาทุกเดือนนะ
บ่
แซงนี่เก็บไปแล้วแซงนี่ยัง
คือห้อยห้อยห้อยกระรอกจรบ่
อันนี้มันก็หลอกอะ
ผมเห็นกระรอกแบบแล่นไปแล่นมาอยู่
เออ
นี่ล่ะถั่วต้นนี้ครับ
มันแต่มันเจาะบ่ยังบ่ถึงกระโปงมัน
อืม
มันแข็งมันแก่แล้วกระโปงมันสิแข็ง
โอ้เบิ่งตัวนี้มันสีดำดำอะ
เอาบ่เกี่ยวกับตัวนี้
มันแก่
นี่อยู่ตัวนี้
เบิ่งนี่นี่นี่
ครับน้ำหนักมันนำ
อ๋อ
น้ำหนักมัน
หน่วยใหญ่อยู่เนาะน้ำหอมเนาะ
ครับ น้ำหอมหน่วยใหญ่
อู้หน่วยใหญ่เติบอยู่
อันนี้น้ำหอม
ได้จักหน่วยล่ะครับนี่
บ่ฮู้ลางเทื่อก็ได้สิบหน่วยลางเทื่อก็ได้หลาย
อันต้นต่ำต่ำนี่น้ำหอมมันบ่
นี่นี่น้ำหอมตัวนั้นน้ำหอมแต่น้ำนั้นรีบหมดเลย
มันบ่พอปุ๋ยบ่
มันบ่แม่นมัน ปีที่แล้วมัน มันแล้งหลายเดือนตั้งแต่เมษาแล้งเป็น
โอ้ มันแล้งแรงโพด
หลายๆเดือนเลยนะ
คือผลไม้อื่นอื่นน่ะเนาะมันแล้งแรงมันก็บ่ออกดอกออกหน่วย
ครับ มัน
มันก็บ่สมบูรณ์
น้ำมันบ่ บ่ขึ้นไปหล่อเลี้ยงนะ
อืม
แต่ก่อนผมไปเก็บฮอดบ้านท่านอยู่
โอ้ มันบ่มีเนาะครับเนาะ เลาะหาไปเรื่อย
มันมีอยู่แต่ว่าผม บ่เฮ็ดหลายผมเมื่อยผม เฮ็ดยี่สิบสามสิบลูกก็พอได้กินได้ใช้ ของเจ้าของไปหนึ่ง
อืม ต่อยมะพร้าวน้ำหอมไปขาย หนีไปไสแมวตัวนี้หึ อืม อืม